สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลนี้นะครับโอ้ก็ได้แล้วนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับจะเจอกับเรอัลมาดริดครับไปเจอกันที่ปารีสนะครับ ก็มาพูดถึงควันหลงหลังเกมหน่อยนะก็คือมีโมเมดซาลาห์นะครับเคยโพสต์นะครับเคยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เรอัลมาดริดจะเตะกับแมนซิตี้เมื่อคืนนะครับบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดเนี่ยเขาอยากจะชิงกับใครนะก็บอกเขาก็บอกตามตรงเลยว่าเขาอยากจะชิงกับเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าเขาอยากจะล้างแค้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้ล้างแค้นสมใจแน่ๆครับเพราะว่าเขาจะได้เจอกับเรอัลมาดริดนะครับจัดไปครับนะครับบางโมซาร่าเนี่ยโพสต์แค้นนี้ต้องชำระครับหลังราชันเข้าชิงนะฮะ โมเมดซาลาห์ครับแข้งคนสำคัญของลิเวอร์พูลเนี่ยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นผ่านทวิตเตอร์ครับหลังจากที่เรอัลมาดริดเนี่ยคัมแบ็กปาฏิหาริย์นะครับและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนะครับได้สำเร็จ ราชันชุดขาวครับโกงตายด้วยการยิงสองประตูช่วงท้ายเกมครับลากการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ ก่อนลูกจุดโทษของคาริมเบนเซม่าเนี่ยในนาทีที่ เก้าสิบห้า ครับจะส่งผลให้พวกเขาเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเจอกันในรอบชิงชนะเลิศมาแล้วนะครับซึ่งแมตช์ดังกล่าวเนี่ยเซร์คิโอ รามอสครับไปล็อกแขนโมเมดซาลาห์ครับล้มลงทำให้ดาวยิงอียิปต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บและจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามและเป็นทีมดังประเทศสเปนครับที่คว้าแชมป์ไปครองด้วยชัยชนะสามประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดครับผมซาลาห์เนี่ยทวิตภาพจากเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเนี่ยที่บุกชนะบียาร์เรอัลพร้อมแคปชั่นว่า เราเนี่ยมีแค้นให้ต้องชำระแล้วนะครับ ทางริโอเฟอร์ดินานด์ครับกูรูดังของ บี ที Sport เผยว่าเขาชื่นชอบความตรงไปตรงมาของแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีนั่นก็คือโมเมดซาลาห์นะครับ ผมชอบนะเขาตรงไปตรงมาดีคุณอาจจะสัมภาษณ์นักเตะบางคนแล้วพวกเขาก็พูดว่าโอ้ไม่รู้สิผมไม่สนหรอกผมไม่มั่นใจนะครับแต่ซาลาห์เนี่ยมีงานที่ต้องสะสางกับเรอัลมาดริดครับเขาต้องโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะอาการบาดเจ็บโดยที่เขาเนี่ยปะทะกับเซร์คิโอ รามอสในเกมนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับเขานั่นคงเป็นบางอย่างที่ไฟมันลุกโชนนะครับเขาอยากจะเอาชนะทีมที่เคยปราบเขาในครั้งที่แล้วผมก็ขอให้เขาโชคดีครับขอให้เขาสะสางได้สำเร็จนะครับ ก็คือสมใจโมเมดซาลาห์แล้วนะครับที่บอกว่าอยากเจอกับเรอัลมาดริดครับได้เจอสมใจแน่ๆครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับโอ้โหมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะล้างตาได้หรือเปล่าสำหรับโมเมดซาลาห์นะครับอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีสวัสดีครับ